โอ้ง่วงคือมันเป็นสภาพเป็นสีน้อบาด ยกหางมันขึ้นได้ปะ มึงเอาพี่น้อง มันดิ้นมันก็ยังเข้าไปยังสั่น อ๋อมันโดดเขาง่วโดดเข้าไปโอ้โดดแม่นเนาะ มันโดดแม่นดินี่ <laughs> โดดแม่น ว่าโอ้มันโดดแม่นนะปาดโดดเข้าต้นงามต้นไม้เลยพี่น้อง โดดเข้าต้นไม้เลย มันสิออกให้บ่ล่ะ โอ้ มันมึน มันสิออกให้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ออกได้บ่ล่ะ เดี๋ยวกลับขึ้นบ่ อ๋อดึงกลับขึ้น โอ้ติดนิ้วกลับขึ้นพี่น้องนิ้วกลับขึ้นมันสิออกให้บ่ แม่น เขาว่าเจ้ายกขา จมขึ้นได้บ่ เสียข้าวจ้องขึ้นบ่ เสียข้าวจ้อง ยกขาขึ้น น้ำมันออกมันสิแลนพะนะ สิออกได้บ่ล่ะพี่น้องสิออกได้แล้วพี่น้องโอ้มัน หาหมองบังกันพี่น้องอันตราย มันสิออกบ่พี่น้อง โอ้ มันสิออกให้บ่ล่ะพี่น้อง มัน โอ้ยเข้าต้นไม้พี่น้อง โอ้สิออกให้บ่ สิออกได้บ่น้อบาดนี่ โอ้ยสิออกได้บ่ โอ้ยบ่ ต้นน้ำสานี่บ่ได้ตาบาดต้นน้ำสาบ่เนาะ ขามันเข้ามาทางนี่เหรอดิ
เออ
บ่ผ่านมันสิออกได้บ่ล่ะฮะ ออกได้บ่แบบนี้ บ่มันติดสะโพกมันดิมันติดสะโพกมันน่ะ เออเอาขาไปเออเอาบัดนี้
จับ
โอ้ยขามันไหม <laughs> ระวังเด้อต้นไม้พี่น้องมันตื่นกันเนาะเฮ้ยไหนมันก็ยังแลนของท่าน
เออออกมาแล้ว
เอาอีก
ลงเชือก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  เอาเชือกนี่มัดอ่ะ เอา มัดไกลเลยมัดเอ้ยมัดคนแล้วมัดคนแล้วมัดคน
มันย่านมันแลนเดี๋ยวนี้ย่านมันแลน
เอ้ย มัดไกลแล้วพี่
โอ้ ระวังพี่น้องระวัง <laughs> วางสั่นเด้อนี่อันตราย ระวังแลนทั้งหลบอยู่นี่ ไปสบายแล้วออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องออกเรียบร้อยแล้ว ออกเรียบร้อย
ต่อเสียกต่อข่าวไว้เลยนะ
อ๋อมันออกได้ละออกได้แล้วพี่น้องออกได้แล้ว คนแตกหนีเบิดเลยเอานี่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศซื้อขายงัวกันตามนี้เราพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิซื้อกันอยู่นะ ของเพิ่นนะนี่ ของผู้ใดเนี่ย แดงๆนี่ เพิ่นถามซื้อนี่ พ่อแดง พ่อแดงเนี่ยของไผเนี่ยเพิ่นถามซื้ออยู่นี่บ่ฮู้พะนะ อ๋อเจ้าของเอางัวไปส่งเขาอยู่ เป็นไรมาซื้อมาขายพอ นี่บ่หลายไปแล้วเมียนี่25,000เอ้าเพิ่นก็มันของเจ้าอยู่เด่นนั่นน่ะ เพิ่นสิเอาโยนบ่ เท้าหาแม่ลูกกันบ่ อ๋อลูกตัวเมียพี่น้อง นี่เพิ่นซื้อกันอยู่สูง145ได้อยู่เราอีลูกจักตัวแล้วนี่ สองตัวนี้เนาะ เอาเบอร์โทรหนะครับเบอร์โทรเนี่ย 083 343 3633เอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามานี่ พี่น้องงัวลูกตัวเมียแต่ว่าคนกับเมืองของเราอยู่พี่น้องคนกับเมืองของเราอยู่เพื่อสิได้ซื้อได้ขายกันอยู่พี่น้อง เขากับบ่มีลูกกับเขาบ่มีเขาเอาโทรเข้าไปพี่น้องโทรเข้ามา เนาะ บรรยากาศซื้อขายงัว เอา งัวจานงัวส้นนะพี่น้องสวัสดีครับพ่อไอ้ดำเอามาจากตัวป่ะนี่ เฮ้ยนี่วะ นี่วะ ตัวนี้คือตัวเล็กเจ้าอะไรตัวเล็กบาทนี่ตัวเล็กบาทนี่
คู่นั้น 25,000 ไหม
25,000ตกตัวละ12,500เนาะหมื่นตัวละ 12,500พี่น้องตัวนี้สูง145ได้นี่ตัวนี้สูง142 43ลง ให้อีกนี่บอกคู่นึงอ่ะ อันนี้ตัวผู้
คู่นั้นอีกคู่นึงนั่น
คู่นั่นใกล้ๆนั่นบ่ โอ้นี่คู่นี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้
คู่นั้น 25,000 อีกแล้ว
25,000คือกันพี่น้อง แม่แยกลูกกันเนาะพ่อดำ นี่แม่แยกลูกพี่น้องนี่แม่แยกลูก เราได้ลูกยางละแยกโตล่ะ
ยางละโต
ยางละโตเด้อนี่อ่ะพ่อดำเอาเบอร์โทรพ่อดำหน่อย
080
080
292
292
0368
0368ของพ่อให้ดำอาจสามารถเด้อแม่นปะอ๋อนี่พี่น้องลูกยางละโตพนะ นี่ราคา 25,000ต่อรองเราไปพี่น้อง แม่ง่วงกับว่าแม่นแม่กี่ได้เด้อพี่น้อง สีแดงพร้อม ติดโบสพร้อมแม่นี่ตัวนี้ติดโบสพร้อม ตัวนี้ก็ติดโบสพร้อมโทรบอกโทรว่ากันไปพี่น้อง นี่เราพี่น้องนี่สูง145ได้พี่น้อง นี่ ติดโบสพร้อมเด้อพี่น้อง มันอยากจืนจังหน่อย โอ้มันจืนเนาะพี่น้อง ลมเบะบะเบะบะน้ำ อันนี้ก็เล่ตัวนี้ก็ตัวเมียพี่น้องเล่ตัวเมีย เอามึงแม่ก็ขายอีกจังแม่เนาะพี่น้องเนาะ จักบาทดูแม่ จักบาทละแม่เนี่ย
ขายหรอครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ขายไป 12,000
โอ้ยนี่ 12,600มีแน่ว่า 12,000 น่ะ เออมีพ่อได้กินพ่อได้กับน้ำมันรถเรื่องเนาะ
ครับขาดทุนเลยนี่
เออขาดทุนป่ะ
แม่นขายขาดทุนออกไป
ขายออกไปซื้อพะนะ
13,000 กว่า
ซื้อเหมือนกันว่าโอ้ลุบเดี๋ยว ไปดูที่บ่ไปก็บอกค่าน้ำมันรถอ่ะ
ว่าเหลือแล้วครับ
อย่าบอกว่าล้อรถกับบ่มีปะเด้อ
ขายไปขายมาจะได้ขายมาหน้าหมดแล้ว
โอ้ยอย่าให้มันทอดไปนั่นเด้อ โอ้ยมันว่าเป็นแต่เป็นห้อยเนาะมันว่าเอาขายแล้วไป เนี่ยยังก่อน 3,500เนี่ย โอ้ยนี่
3,500 ซื่อๆ
3,500โอ้ตะกี้ ค่าน้ำเสียมันก็ได้ไกล ค่าน้ำเสียมันก็ได้ด้วยนี่ค่าน้ำเสียแม่นปะ
ไป
ของเจ้าวะ
ของผมนี่แหละครับ
โอ้ 3,500พอดี โอ้ยมันเป็น
เจ๊ตัวนั้นน่ะ
ตัวผู้เด้อพี่น้องตัวผู้นี่ 3,500 พะนะโอ้ย 3,500
3,500ครับผม
นี่ 3,500เอามาตัวมานี่ เอาคนที่ได้ขายกันอยู่พี่น้องคนที่ได้ขายกันอยู่ คนที่ซื้อกันอยู่นี่ แม่นี่จะกว่าตัว นี่คนที่ซื้อของเราอยู่พี่น้อง อันนี้ 3,500ตัวนี้แม่นี่หลายไปไหนปะเนี่ยคนนี้ ฮะ
ผมว่าเสียน้ำเพิ่น8,000
อ๋อ 8,000 3,500คนนี้ 5,000 กว่า 3,000 3,000 กับ 5,000 ก็สิเป็น 8,000 โอ้เอา บอกกันไปพี่น้องคนที่ซื้อกันอยู่พี่น้องคนที่ซื้อกันอยู่
7,500ได้บ่เจ๊
เป็นได้หมานไปเนาะมื้อนี้ จักบาทละแม่เนี่ย
แม่ลูกเนี่ย
เนี่ย
ลูกเมียทำดิ
จักบาทละ 14,000 โอ้ย 14,000 แล้วนี่แม่แดงนี่ดิ
แม่แดงนี่ครับตัวนี้ก็ 12,500
12,500 แม่พากันไหม
10,500
10,500
ตัวอะไรอยู่นี่
ต่อรองได้อีกต่างหากเนาะ
แม่ครับ
ต่อรองได้อีกต่างหากเด้อนี่พี่น้องนี่11,000 14,000พี่น้อง14,000ลูกกับสีแดงดีอยู่นี่ลูกกับสีแดงอยู่นี่ลูกตัวเมียพร้อม ลูกสีแดงอยู่พี่น้องลูกสีแดงอยู่ นี่พี่น้องนี่ราคาบ่แพงราคาอ่อน อ่ะมึงไปราคางัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง แนวราคาถึงเอาเบอร์โทรนะครับ
06
06
45
45
12
12
07
07เอาโทรเข้ามาเด้องัวมาตะบันขามอาจสามารถเนาะ เอาโทรเช็คโทรถามกันไปพี่น้อง
ขายแล้ว แม่ลูก
บรรยากาศซื้อขายงัวนี่แหละพี่น้อง
ขายแล้ว
ราคาสำนี่แหละพี่น้อง
ขายแล้วครับ
เพิ่นก็อยากได้ราคาสูงอยู่แต่มันบ่ได้ พองัวมันก็ ลงเนาะขายตามหน้าเนื้อ นี่ก็ 14,000 14,000ลูกสีแดงพุ่นเด้อพี่น้องลูกสีแดง ลูกสีแดง สูงก็ประมาณ130ได้อยู่พี่น้อง130มื้อนี้เราทอกันนะคนก็ถามเราอยู่พี่น้อง นะ เอาการซื้อการขายงัว งัวก็มีอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ แม่นี่ก็ไล่ดีอยู่นี่ก็เล่ งัวไล่ดีอยู่ แม่นี่ก็งามอยู่นี่พี่น้องแม่นี่จักบาทแม่นี่จักบาทนี่พ่อเนี่ย
8,000 18,000
18,000นะโอ้เราลูกจักตัวละ 18,000 นี่
แต่ตัวนึง
ลูกตัวหนึ่งเนาะแยกลูกเนาะแม่นปะแยกแม่ เดี๋ยว 18,000
ลูกเขาบ่ให้
ลูกเขาบ่ให้เอาซื้อเลยแต่แม่มัน ลูกเขาบ่ให้เขาลูกไว้เขาได้ขายแม่ออกเนาะพอมีเบอร์โทรปะ
บ่มี
บ่มีเนาะบ่เป็นหยังพอบ่มีเป็นหยังเอานี่บ่มีเบอร์โทรเด้อพี่น้องนี่ก็โตซ้ำนี่แหละพี่น้อง 18,000 เนาะพอเนาะ แต่ว่าพวกห้อยเขามาให้ไปล่ะ
เขาให้5,000
15,000 นี่เขาให้ 15,000 นี่พี่น้อง สูง 145 พันนี่พี่น้อง เนี่ยพี่น้องมาเทียบมึงเอากับงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮา นี่แหละพี่น้องโค้งทางอ่างลึกพร้อม โตส่งก็ดีอยู่พี่น้อง แต่ราคามันหังบ่ได้กันเนาะพอเนาะราคาเขาให้ถือโพดเนาะ มันเป็นจังซั่นล่ะโอ้เฮ็ดจังไดเนี่ยบ่ถึงงอดทุน อ่ะตลาดงัวชมพู่บุตร ร้อยเอ็ดเอาส่ำนี้กันพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ 7:14แล้วพี่น้อง 7:14เอาก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อ สวัสดีครับ